บ้านฟ้ารุ่ง พำพำพำ เอ้วันนี้สีบดบดมืดมืดครับบหันตะวันนะวันนี้นะ พอขวายแล้วนะนี่แปดโมงเก้าโมงแล้วนี่ ตะวันยังบ่ออกได้เลยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ได้ป่ามาเนี่ยครับ ตะคืนปิ้งไปรอบละตะคืนปิ้งป่าบอก อันนี้ป่าน้อยอย่าทอดกับน้ำพริกตาแดงครับวันนี้ ตำน้ำพริกตาแดง พริกก็มีพริกเผ็ดกับพริกบ่เผ็ดครับ ตำน้ำพริกตาแดงกับทอดปลา ห้าเนี่ยเขา เอามานี่ให้มันสุกเหี่ยกัน ปลาห้านารามครับ ตำน้ำพริก แม่เจ้าเนี่ยตำน้ำพริก มีปลาทอดเนี่ยมีผักกาดดองเหีย แต่จะเหมาะเนาะ ตำกินเองนักเลงพอ ตำน้ำพริกแล้วก็เอาปลาห้าลงไปเลยครับ ห้ามทำให้มันสุกเรียบร้อยละ น้ำพริก เหมาะขนาด น้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาห้าอันเดียวกันนั่นแหละ อ้าวใส่ปลาร้าไปเรียบร้อยเติมน้ำสุกครับน้ำต้มครับ เหมาะขนาดน้ำพริกตราแดงฝีมือน้ารามทำเองครับ ควนครับควน เหมาะขนาด ปลาทอดกินกับปลาทอด อ่าเรียบร้อยครับน้ำพริกตาแดงฝีมือน้าราม แล้วก็มีทอดปลาครับ ทอดปลาหรือปลาทอด ปลาโลดเอามาขายให้นะวะ ปิ้งเบ็ดขาบแล้วนะวะแมลง แล้วก็มีผักกาดดองครับ อ่ะยกไปเสิร์ฟครับข้าวง่ายครับ ชีวิตปอกก้ากินข้าวควายควาย บ้านฟ้ารุ่งมาครับมาครับ พำพำพำ กินข้าวกินข้าว โอ้โหปลาทอด เหมาะขนาดเหรอ ผักกาดดอง น้ำพริกตาแดง ปลาทอด มามามาอันดับแรกเล่นปลาก่อนครับ เอาเดี๋ยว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  เมนูมั่งมีสีสุข อือหือ กรอบเหมาะป่า ถ้าเกินไปนี่ก็คิวไม่อะ เมนูมั่งมีสีสุข เอาเด้อเอาเด้อน้ำพริกตาแดงเด้อ อืมแกมไป อืม ผักกาดดองครับ กับผักกาดดอง อือหือ เหมาะ <laughs> เหมาะขนาด เพิ่งกินลาบจิ้นกันทึดๆ ปั้นเขาคำใหญ่ๆ เหมาะขนาดเหรอ เอามาอย่าง เก็บมาไหม
อวดผัว
อืม น้ารามปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ไปซื้อได้หาพริก เหมาะ อร่อยเลย ครัวน้าราม น้าราม